สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องมอมอวลเลย์อย่างที่เรารู้กันครับว่าบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีดาวตบคนเก่งของทีมชาติไทย เธอเป็นคนที่ชื่นชอบหมอลำมากๆนะครับ ก่อนหน้านี้เราก็จะได้เห็นบุ๋มบิ๋มมาเต้นหน้าเวทีหมอลำ ซึ่งล่าสุดเมื่อคืนบุ๋มบิ๋มเธอก็ไม่พลาดที่จะไปแดนไปเต้นที่หน้าเวทีหมอลำนะครับ โดยมีการโชว์สเต็ปการแดนติดขอบหน้าเวทีเลยครับ เป็นนักกีฬาที่มีความน่ารักมากๆ เป็นคนดังที่มีความเป็นกันเองนะครับ เข้าถึงได้ง่าย ด้วยความสบายๆ ชิลๆ ซึ่งเมื่อวานหมอลำที่เธอไปชมก็คือ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบในวัฒนธรรมพื้นบ้านพื้นถิ่นของตนเอง น่ารักมากๆเลยครับ ก็ถือว่าบุ๋มบิ๋มได้พักผ่อนแค่ไม่กี่วันนะครับ รวมทั้งเพียวด้วย แล้วทั้งคู่ก็จะเดินทางไปลีกตุรกีวันที่ สิบห้า นี้ครับ เอาใจช่วยสาวไทยของเรากันต่อครับ